ในการสลับการทำงานระหว่างหน้าต่างของโปรแกรมใดๆ ใน Windows 7 ให้ทำขั้นตอนดังนี้นะครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าจอของโปรแกรม Notepad นะครับ ผมจะเปิดโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ไปที่ Start All Program นะครับ เลือก Accessory คลิกที่โปรแกรม Paint นะครับ โปรแกรม Paint ก็จะเปิดขึ้นมาเป็นโปรแกรมที่สองนะครับ ผมจะขยายหน้าจอให้เต็มนะครับ โปรแกรมก็จะถูกสลับมายังโปรแกรม Paint เป็นโปรแกรมล่าสุดนะครับ ถ้าเราต้องการสลับกลับไปใช้โปรแกรม Notepad นะครับ ก็ให้ไปคลิกที่ไอคอนของโปรแกรมนะครับ ที่เราต้องการสลับไปใช้งานนะครับ บน Taskbar ในที่นี้ผมจะไปคลิกที่ไอคอนของ Notepad ตรงนี้นะครับ หน้าจอก็จะสลับกลับมาที่โปรแกรม Notepad นะครับ อยากจะสลับกลับไปใช้โปรแกรม Paint ก็ไปคลิกที่ไอคอนของโปรแกรม Paint บน Taskbar นะครับ ก็จะกลับมานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสลับการทำงานของโปรแกรมนะครับ